ข่าวนี้ครับต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายสมควรหรือคุณเคนครับ วัย 39 ปี ชาวนครพนมครับ โดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนั่นก็คือว่าคุณเคนเนี่ยรับประทานอาหารอยู่ในวงข้าวนะครับกับเพื่อนๆ ณ ขณะนั้นเนี่ยมีกองกำลังติดอาวุธกลุ่มฮามาสเนี่ยจับตัวคุณเคนออกไปนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเสียงให้ช่วยครับ แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้น จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ไปดูพบว่าคุณเคนเนี่ยได้เสียชีวิตลง เหตุการณ์ในลักษณะนี้นะครับไม่ควรเกิดขึ้น แต่ว่ามันเป็นเสมือนเรื่องที่ไม่คาดฝันครับ อย่างไรก็ตามต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ที่สูญเสียจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทุกครอบครัวครับ และขอให้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานท่านไหน ขอให้กลับมาในประเทศไทยอย่างสวัสดิภาพครับ